สบายดีเพื่อนๆ สบายดีทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ กินเข้าแลงนำสาวพลอยเด้อ นี่ อะไรเอ่ย <laughs> อุปลาซิว หอมผักขะแยง อันนี้สิเป็นส้มปลา อันนี้ปิ้งปลา แล้วก็แจ่วปลาแดก หลายๆ คนสิคิดว่าสาวพลอยบ่ได้เฮ็ดเวียกคือมีแนวกินเยอะแยะ ข้างบ้านข้างเมืองให้ <laughs> เอื้อยน้อง เอื้อยน้องหมู่เพื่อนฝากมาให้กินจ้า แนวกินแนวอยากบ่เคยอึด อึดแต่เงินใช้ เขาบ่ได้หาเงิน <laughs> แนวกินบ่อึด มีแต่คนให้ เขาสงสารสาวพลอย หน้าเป็นตาอีตนบ่เพื่อนๆ มาเลย มาเลย มากินนำกันเด้อ แซ่บ อันนี้ส้มปลา เอื้อยน้องพ่อแม่ฝากมาให้กิน ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ ฝากของกินมาให้สาวพลอยกิน มันจะน่าแซ่บๆ เว้ามาน้ำตาสิไหล ซึ้ง <laughs> คนผู้ทุกข์ยากไร้กินไก่ต่างอาหาร ทุกข์บ่มีเฮือนซาน อยู่ผู้เดียวเจ็ดชั้น <laughs> ຫຼິ້ນຄຳພະຍາ แม่ใหญ่ป่วย ขาดคู่หู <coughs> โอเค ขึ้นตา อุปลาซิวเป็นตาแซ่บ อร่อย อร่อยเสย สาวพลอยบ่กินข้าวเพล กินแต่ข้าวเช้ากับข้าวแลง แบบหิวจัดเลยนะตอนเนี้ย หิวจนตาได้ ລ້ຽງຄົນປ່ວຍຊ້ຳຊິແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ້ຳຊິເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ສວຍມາເມື່ອຍ ມັນກະສະບອຍ ມັນກະບໍ່ຢາກເຂົ້າ. ຫິວ. ຕິບເຂົ້າກໍເຫ່ຍ. ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເດີ. <laughs> ຜູ້ຝາກອາຫານມາໃຫ້ສາວພອຍກິນກະ <coughs> ພໍ່ແມ່ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງກະໃຫ້ລ່ຳໆລວຍໆຄືກັນ ລ່ຳໆລວຍໆເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມັນກໍໜ້າແຊບໆ ຈະໄດ້ໄຂມັນ. ສຳລັບມື້ນີ້ ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີເພື່ອນໆ ເຮັດຄລິບຍາວຫຼາຍ ຈົນລະຈູຈະຊິຂີ້ຄ້ານເບິ່ງ. <laughs> ບາຍບາຍ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່.